ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เงินเข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร จังหวัดไหนสาขาไหนได้รับบ้าง ฟังด่วน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาแจ้งข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะมาตัดราคาประกันข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ตามที่รัฐบาลได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสโอนเงินส่วนต่างประกันราคาข้าวไปเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้มีมติในคราวประชุมครั้งที่ ยี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง งวดที่สี่ ดังนี้ค่ะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างประกันราคาข้าวให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ระบุคาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกบาท ห้าสิบสาม สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบ บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก บาท หกสี่เจ็ด สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ เจ็ดพันเก้าร้อยสิบ บาท เก้า สตางค์ ข้าวเปลือกเหนียวตันละ เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสาม บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ และการชดเชยส่วนต่างนะคะ ระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงมีอัตราส่วนต่างที่ธนาคาร ธกส ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่สี่ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ตันละ สี่พันสองร้อยสิบสาม บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์ ข้าวเปลือกหอมนอกพื้นที่ ตันละ สามพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาท สิบหก สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้า ตันละ สองพันแปดสิบเก้า บาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์ และข้าวเปลือกเหนียว ตันละ สี่พันสี่ร้อยหกสิบหก บาท ห้าสิบหก สตางค์ค่ะ และล่าสุดนะคะ ธกสศรีสะเกษได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าสรุปการจ่ายค่าสินไหมทดแทน โครงการประกันภัยข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดที่สี่ จะโอนในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ
และ สิบห้า อำเภอที่จะได้รับมีกันทรารมย์ ขุขันธ์ เมืองศรีสะเกษ ราศีไสย ห้วยทับทัน ไพรบึง ปรางกู น้ำเกลี้ยง โนนคูน อุทุมพรพิสัย เบญจลักษ์ วังหิน พยุ ยางชุมน้อย และศิลาลาดค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในอำเภอนี้ด้วยนะคะ
และนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ